หมอเทวดา ราชินีฟีนิกซ์ ตอนที่สิบ เจ้าสกุลจุน เจ้าวางแผนเล่นงานข้าอีกแล้ว มาดวลกันหน่อย ของในมือเจ้าต้องเป็นของข้าเท่านั้น เหือ เฮ้ย ทำไมมันมาทางข้า <coughs> เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ไม่ ไม่เป็นไร เป็นอย่างที่เฟิงชุนได้บอกไว้ผู้ชายคนนี้สมองไม่ปกติ แค่เห็นใส่ชุดที่ไม่เข้ากับบรรยากาศ ข้าก็ควรจะรู้แล้ว <laughs> เฮ้อ องค์รัชทายาทปกป้องหญิงหน้าตาอัปลักษณ์ที่ไร้พลังจิตวิญญาณเหรอเนี่ย อย่าบอกข้านะว่านางเป็นคนรักของเจ้านะ ดวลกันแค่สองคน นี่มันงูศักดิ์สิทธิ์ปีโยระดับเก้า นายท่าน พลังดูด พลังดึงดูดอันแรงกล้านี่มัน ของกำลังจะถูกงูเหม็นนั่น ดูดไปแล้ว แต่มันน่าเบื่อเกินไปที่จะคืนของให้เจ้าของของเดิม ถ้าอย่างนั้น ก็ให้มันหายสาบสูญจากโลกนี้ไปซะ ยู่หมิงเย่จะทำลายผลเซียนทิพย์ ทำไมล่ะ เขาไม่ได้จะมาแย่งหรอกเหรอ ต้องใช้เวลาหลายร้อยปีจึงจะเกิดผลเซียนทิพย์ขึ้นมาได้ในหนึ่งผล พี่ใหญ่จุน ข้ากับพ่อบ้านรั้งพวกมันไว้แล้ว เดิมทีข้าอยากจะรอจนกว่าทั้งคู่จะได้รับบาดเจ็บจึงจะค่อยลงมือ ถ้าข้าเปิดเผยความจริงตอนนี้ข้าต้องถูกถูกทั้งสามฝ่ายไล่ล่า และนั่นก็หมายถึงข้าอาจไม่เหลือแม้แต่ศพ แต่นับแต่ที่เลือดฟีนิกซ์ที่แท้จริงถูกทำลาย ไม่สามารถฝึกฝนไร้พลังจิตวิญญาณ เมื่อก่อนเคยเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ พวกข้าทุกคนถูกเจ้าประณามจนแทบจะไม่กล้าหายใจ แต่ตอนนี้เจ้าไม่มีสมบัติอะไรที่จะสามารถภูมิใจได้งั้นเหรอ เฟิงอยู่เป็นแค่สวะไร้ประโยชน์ไปแล้ว ทำให้พวกเราตระกูลเฟิงต้องกลายเป็นตัวตลกของเมืองหลวงจักรวรรดิ เหตุใดยังมีหน้าอยู่ที่นี่อีก ถูกชะตา ถูกชาติตระกูลเนรเทศออกจากเมืองหลวงอย่างโจ่งแจ้ง ครอบครัวเด็กและคนแก่ไม่มีกำลัง ไม่มีที่พึ่ง คุณนายรองเฟิง ท่านชรา ท่านชราของหายไปตัวนานกี่ปีแล้ว ไม่แน่อาจจะไปพึ่งพาเป่ยเย่ไม่เอาพวกเจ้าแล้วก็เป็นได้ น่าเสียดายจริงๆ ผู้หญิงสวยและมีเสน่ห์อย่างเจ้าจะต้องมาตายในบ้านโทรมๆหลังนี้ เจ้ามาอยู่กับข้าดีกว่าหรือ ไม่ว่าใครก็รังแกและเหยียบย่ำได้ การได้รับผลเซียนทิพย์เป็นวิธีเดียวที่จะเริ่มการฝึกตนได้ใหม่ คุณหนู คุณหนูศึกษากลั่นยาและกลยุทธ์อยู่เสมอทั้งกลางวันและกลางคืน มันลำบากมากพอแล้วนะเจ้าคะ ไปป่าน้ำแข็ง พาอาการบาดเจ็บทั้งตัวกลับมา อย่าไปที่นั่นอีกเลยนะเจ้าคะ ไม่ได้ สมบัติทางจิตวิญญาณส่วนใหญ่ที่จำเป็นในการกลั่นยาเก้าเทินจินหยวนจะเติบโตที่นั่นหากต้องฝึกฝนอีกครั้งข้าจำเป็นต้องไปที่นั่น ครั้งนี้ข้ามั่นใจตำแหน่งของผลเซียนทิพย์แล้ว แต่มันถูกปกป้องโดยสัตว์ประหลาดที่ทรงพลัง ข้าต้องหาทางเอามาให้ได้ ถ้ากลัวอันตรายและไม่กล้าเสี่ยงตอนนี้ ข้าจะมีเวลาอีกร้อยปีเพื่อรอให้มันเติบโตใหม่งั้นเหรอ เมื่อถึงตอนนั้น ท่านแม่เสี่ยวซีน้องเจ็ด ชิวหลิงข้ายังมีหนทางอื่นที่เดินออกจากสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้งั้นเหรอ และยิ่งไปกว่านั้น ข้าจะสมควรแก่การเสียสละของอาจารย์เพื่อช่วยข้าได้อย่างไร จะแก้แค้นตระกูลจั่วยังไงล่ะ ใครกัน พิษอัมพาตทรงพลังอะไรเช่นนี้ ผลเซียนทิพย์อยู่ในมือแล้ว แต่พิษที่ทำให้เป็นอัมพาตหยุดเขาได้ไม่นาน ข้าหวังว่ากลยุทธ์ที่ประกอบด้วยค่ายหินจิตวิญญาณและนี้จะสามารถช่วยข้าต่อต้านในชั่วคราว หลังจากนั้นก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว ทำไมเร็วขนาดนี้ อันตรายสุดๆ โชคดีที่ผู้อาวุโสของสองท่านแห่งพระราชวังมืดได้ทำร้ายงูหลามผีโหยวระดับเก้าอย่างสาหัสแล้ว มิเช่นนั้นกลยุทธ์ที่ข้าจัดวางอย่างเร่งรีบนี้อาจจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของมันได้ และข้าคิดว่าคนสองคนนั้นจะกำจัดพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตออกได้ในไม่ช้า ลำดับถัดไปต้องพึ่งพาพวกเจ้าแล้วนะ ยากมาก การต้านทานพิษของงูหลามระดับเก้านั้นแข็งแกร่งเกินไป แล้วการเดินเท้าเช่นนี้จะไม่สามารถหนีจากมันได้ พิษทำได้แค่ชะลอการเคลื่อนไหวของมัน ข้าต้องเบี่ยงความสนใจของมันถึงจะมีโอกาสหนี เมื่อไม่มีพลังจิตวิญญาณตอนนี้ร่างกายของข้าเข้าขั้นจะถึงขีดจำกัดเต็มที่แล้ว คนรักตัวน้อยขององค์องค์รัชทายาทจุนนี่ไม่ธรรมดาเลยนี่ ฝีเท้าของเจ้าหากไม่ใช้เวลาฝึกฝนสิบปีไม่มีทางวิ่งไกลได้ขนาดนี้แน่ แย่แล้ว เทพแห่งความตายทั้งสองนั้นก็ตามมาแล้วด้วย น่าสนใจ น่าสนใจ ข้าจะเอาผู้หญิงขี้เหร่ที่เต็มไปด้วยยาพิษคนนี้ องค์รัชทายาทจุนคงไม่โต้แย้งใช่ไหม ผลเซียนทิพย์อยู่กับข้า พวกเจ้าไม่กล้าที่จะกล้าใช้ท่าสังหารแน่ บางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะล่องูศักดิ์สิทธิ์ปีโยออกไป และไม่แน่ข้าอาจจะกำจัดหนึ่งในสองคนนั้นออกไปได้แล้ว ไม่มีใครบอกเจ้าหรอว่าอย่าใช้เคล็ดลับเดิมซ้ำสองนะ จับได้แล้ว สาวน้อยขี้เหร่มีกลอุบายมากนักนะ มันพิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อน แล้วค่อย แล้วก็คล้ายจะมีผลดูดงูด้วย เจ้าเด็กอัปลักษณ์เลยยืมมือฆ่าคน ให้ยูหมิงเย่กับงูหลามปี่โหยวเก้าต่อสู้กันต่อไปสิ่งที่ต้องหาคือหาวิธีสะบัดจุนเหยียนเยว่ใต้หน้าผาน่าจะเป็นแม่น้ำเหนือ หากดำดิ่งลงแม่น้ำและตามกระแสน้ำเชี่ยวกราดไปก็มีโอกาสที่จะหลบหนีได้ ยาเม็ดสุดท้ายแล้วจำเป็นต้องเดิมพันเท่านั้น ระเบิด เคล็ดลับระเบิดจุนเหยียนเยว่จะต้องหลบไม่พ้น เป็นไปไม่ได้ เป็นนางจริงๆ ขยับไม่ได้ สมบัติทางจิตวิญญาณของนางสามารถต้านทานพลังดาบของข้าได้ และคงปกป้องชีวิตของนางได้ เฝิงหวู่ยังคงเป็นคนหยิ่งเหมือนเดิมไม่มีวันเต็มใจยอมสยบความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุของนางนั้นสูงกว่าที่ข้าคาดไว้เสีย ดูเหมือนว่าที่คาดการณ์ไว้มันไม่ผิด หลายปีที่ผ่านมานางพยายามเข้าออกสถานที่อันตรายหลายครั้งและคราวนี้นางก็สู้ฟันฝ่าอย่างสุดชีวิตเพื่อยึดสมบัติเอาไว้ และทั้งหมดนี้ก็เพื่อการฝึกฝนใหม่ครั้งอีกครั้งของนาง ถ้าเช่นนั้นก็เริ่มเดินหมากก้าวที่สองได้แล้ว แล้วก็จบลงไปแล้ว อาจจะมีเขาเรียกว่ายังไงดี อาจจะมีแบบอ่านติดขัดบ้าง เพราะว่าไม่ได้ทำนานมาก ใช่ หายไปหลายวันมาก ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ตามอ่านมาถึงตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณมากเลยครับที่คอยสนับสนุน ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า